เราก็เดินทางมานะคะสุสานกันในตอนค่ำคืน วันนี้ Halloween Day ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นวันลอยกระทงด้วย เราก็จะมาทำบุญสุสานตอนกลางคืนแบบนี้นะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ว่าเรามีการเสกสุสานกันตอนกลางคืนเป็นยังไงบ้าง แล้วเราก็จะ เสร็จแล้วก็จะไปลอยกระทงกันเนาะแล้วก็ไปดู วันนี้วันปล่อยผีด้วย Halloween Day นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ สาวๆเยาวชน ก็ขายดอกไม้นะคะ ความสวยคู่กับของสวยๆนะคะ คนสวยก็ต้องมีขายดอกไม้นะคะ ก็จัดดอกไม้กันสวยๆงดงามค่ะ เป็นบรรยากาศนะคะ เสกสุสานค่ะ ค่ะ ติดตามต่อไปนะคะ รอสแกนนะคะ ที่ บริเวณหน้าสุสานค่ะ
นะครับเปโต
ทักทายเลยค่ะเด็กๆ
ยอแซฟทองชัยกงชา
ค่ะดูบรรยากาศนะคะยามค่ำคืน
ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับนะครับ
สุสานนะคะที่เราจะมาทำบุญกันนะคะ
วันและมาริยาหวน
นี่ก็
นะครับก็ขอ
เต็มไปด้วยหลุมฝังศพนะคะ
นะครับสำหรับมิสซา
แต่ว่าหลุมฝังศพที่นี่ไม่น่ากลัวค่ะ บรรยากาศเราก็มาเหมือน มาปาร์ตี้เลยทีเดียวนะคะ ก็มาจุดเทียนแล้วก็สวดภาวนาให้กับผู้ล่วงลับนะคะ
สาวที่ได้แก่เปาโล
เพื่อเราจะได้ไปอยู่ในสวรรค์ด้วยกัน เราก็มาชมบรรยากาศสุสานกันนะคะนี่เป็นบรรยากาศสุสานตอนกลางคืนค่ะ ทุกคนก็มาจุดเทียนแล้วก็ถวายดอกไม้นะคะ และสวดภาวนาให้กับผู้ล่วงลับค่ะ
เดี๋ยวกันจริงอ่ะขอบคุณค่ะ อย่ายิงลูกไม้ค่ะลูก
ครับ
เชียงหลังว่าแม่ค่ะ
ไปด้วยเด้อป้าเด้อ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะดาวก็มาทำบุญโรงทานนะคะที่วัด
อย่าอ้วนขึ้นลูกหลาย มันจะเป็นความดัน
นะคะ วันนี้มีการเสกสุสานค่ะ
ดี
บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มซาแล้วนะคะ วันนี้ดาวก็มาทำโรงทานแจกลูกชิ้นนะคะ
กำลังจะไปเอานะครับใครยังไม่ได้ถุงดำบ่แม่นเอาไปห่อนะพี่น้องเอาใส่ขยะ
แล้วก็ ตอนนี้ก็แจกไปจนจบจนหมดแล้วค่ะไม่มีเวลาถ่ายกล้องเลยนะคะ
นิสัยอีหลี เอามาใส่ขยะดันไปห่อ
บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มซาแล้วทุกคนก็ นะคะมีอาหารอิ่มเต็มท้องแล้วก็เริ่มจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ
ขอบคุณครับครอบครัวป้าหงวนครับมาทุกปีครับ ขอให้รวยนะครับ